สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้จะมารีวิวอีกครั้งอะแล้วสำหรับอินทผลัมแม่โจ้สามสิบหกอีกหนึ่งต้น อันนี้คนละต้นกับต้นเมื่อกี้นี้นะคะ ดูความดกเหนือคำบรรยาย ต้องใช้เชือกสองเส้นมัด เส้นเดียวเอาไม่อยู่ ต้องสองเส้นเนี่ย สองเส้นมัด เอาไม่อยู่หนัก หนักเหลือเกินดู ต้นแค่นี้ลูกหนัก หนักมาก ดูอุ้ยไม่รู้กี่กิโลอืม เนี่ยค่ะ แม่โจ้สามสิบหกพันเพาะเมล็ด เพาะเมล็ด พันแม่โจ้สามลูกใหญ่แล้วก็ดก เนี่ยนี่ตัดออกเยอะอยู่ ถ้าไม่ตัดออกเยอะกว่านี้อีก ตัดออกครึ่งต่อครึ่ง ตอนที่มันออกช่อใหม่ๆเราต้องตัดจาวกลางมัน จาวกลางมันตัด มันทำให้ลูกใหญ่ขึ้น เนี่ยค่ะ ดู ดกมาก เหนือคำบรรยาย จริงๆ รสชาติกรอบมัน อันนี้อายุ สามปีครึ่ง ลงปลูกที่สวนนี่สามปีครึ่ง ระบบให้ปุ๋ยให้น้ำก็เป็นชีวภาพทั้งหมด ปุ๋ยหมัก น้ำหมัก ขี้วัวขี้ควายขี้ไก่เขาชอบขี้ไก่ อินทผลัมเขาชอบขี้ไก่ ขี้ไก่แกบ นะคะ ถ้าเราห่อลูกทันแต่เล็กเขาก็จะลูกสวยเนียน ไม่เป็นจุด หนักมากติดดินเกือบติดดิน ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่เอามารูปสวยๆมาโชว์ มาโชว์ เพื่อนๆพี่ๆ ท่านไหนสนใจปลูกอินทผลัม อีกสองเดือนก็จะสุกก็ค่อยมาชิม ตอนนี้ชิมได้แต่มันยังไม่หวาน มันก็จะกรอบแล้วก็ติดฝาดนิดหน่อย นี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้เด็ด ไม่ได้เด็ดออก เอาไว้เต็มเต็มเลย อันนี้ไม่ได้เด็ดหนักมากตึงเลย เนี่ยไม่ได้เด็ดออก ถ้าเราเด็ดเราต้องเด็ดตั้งแต่อายุ ยังเล็กๆ ลูกเล็กๆ เท่าลูกหมาก แล้วก็เด็ดให้มันเหมือนก้างปลา เสร็จแล้วเขาก็จะลูกใหญ่ ลูกใหญ่สมบูรณ์ ลูกห่างกันหน่อยก็จะใหญ่ แต่ปีนี้เอาไว้อย่างนี้เลย เอาเอาไว้ทดลองดู ว่าเวลาเขาสุกแล้วมันจะลูกขนาดไหน โอเค ที่วันที่ยี่สิบสาม พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันนี้ถ่ายทำณบ้านภูทอง หมู่ห้า ตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ มารีวิวอินทผลัมสวยๆให้ดู อันอื่นก็ห่อไว้ วันนี้จะมาทำสวยให้เขา มาแต่งสวยให้เขา ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า